ก็เริ่มแรกเราต้องตั้งเป้าหมายก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คืออย่างที่บอกนะครับ อันนี้เราคือตั้งตั้งเป้าหมายว่าเราเฮ็ดเพื่ออยู่เพื่อกิน เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนของเรานะครับ เพราะว่าหยังซุมื้อนี้เราไปหาเงิน หาเงินมาได้ก็เอามาซื้อกินคือเก่า แม่นบ่ล่ะ หามาได้มื้อละสามร้อยซื้อกินไปมื้อละร้อยสองร้อยแล้วบางครอบครัวถ้าอยู่กันหลายคนนี่หาเงินได้มื้อหนึ่งสามร้อยนี่ก็ซื้อกินหมดพอดี
ค่ะ
แล้วมันก็วนเวียนซ้ำซากอยู่จั่งซี้ นะครับ มาจักเท่าใดปีแล้ว ชีวิตเรามันก็เลยบ่ดีขึ้น เพราะว่าปัญหาคือหยังปัญหาคือเรามีแต่ไปซื้อเราบ่มีการสร้างเอง
ค่ะ
ทั้งทั้งที่ พี่น้องภาคอีสานเราส่วนมากก็สิมีที่มีทางกันนะครับ ทุกคนแต่ก็บ่พากันเฮ็ด เพราะว่าหยังเพราะว่าบ่เห็นความสำคัญ ของการเฮ็ดแล้วก็ขี้คร้าน ครับ เป็นคนมักซื้อมักง่ายมักความสะดวกสบายตื่นเช้ามาก็เข้าตลาดไปซื้อมีแต่ไปซื้อซื้อซื้อนะครับเราถูกปลูกฝังให้เป็นคนซื้อมาตั้งแต่ตอนเราเป็นเด็กน้อย
อืม
ถูกปลูกฝังจั่งใดตอนเราเป็นเด็กน้อยปึ๊บ พ่อแม่ใช้ไปซื้อของ ไปซื้อแหน่ไปซื้ออันนั้นแหน่มื้อมื้อใหม่มาก็ไปซื้ออันนี้แหน่ไปซื้ออันนี้เราถูกปลูกฝังให้เราเป็นคนซื้อมาตั้งแต่น้อยน้อย เราก็เลยคุ้นชินกับการซื้อเพราะฉะนั้นมื้อนี้เราต้องมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นผู้ผลิตเองนี่ นะครับข้อเสียของการเป็นคนซื้ออีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เรากินสิ่งที่เราไปซื้อมามันบ่ได้มีความปลอดภัย เวลาเราไปซื้อเราก็อยากซื้อแต่ บักพริกสีสดสดงามงาม แม่นบ่ล่ะผลไม้ก็ต้องสวย ผักก็ต้องโอ้แบบว่าเป็นรูจ่องป่องแจ่งแป่งรูมีรูแมงกินนี่ จะบ่ค่อยอยากซื้อ ว่าผักบ่งาม เวลามากินบาดนี้ปึ๊บ ก็เหมือนกับการ เอาสารพิษใส่ร่างกายเจ้าของ เหมือนการกินยาพิษเข้าไปสะสมเข้าไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยมันก็กลายเป็นผลเสียคือเฮ็ดให้เราเป็นโรคนั่นโรคนี้อีก เสียเงินไปหาหมออีกเห็นบ่มันมีแต่เสียเสียเสียจากสาเหตุมาจากการซื้ออันเดียว เพราะฉะนั้นมื้อนี้เราต้องเปลี่ยนมาเป็นผู้ผลิตเองเฮ็ดเองเฮ็ดไว้กินเอง เริ่มเฮ็ดจากน้อยๆบ่มีเงินก็เริ่มเฮ็ดจากน้อยๆครับ มีเงินหลักร้อยก็เฮ็ดได้ หลักสิบก็เฮ็ดได้หลักสิบเฮ็ดจั่งใด ซื้อบักพริกมาปลูกไว้กินเองติล่ะ อ่าถ้าบ่มีบ่มีเงินซื้อกระถางปลูกใส่กระสอบปุ๋ยปลูกใส่ถุงพลาสติกถุงบักกะแลงก็ได้ เอาดินใส่ลงไปเจาะรูแม่นบ่ล่ะเอาต้นบักพริกลงไปตั้งเรียงเรียงเรียงไว้ข้างบ้านจั่งซี้
ค่ะ
นั่นคือจุดเริ่มต้นนี่เอ้า อย่างน้อยๆตื่นเช้ามาเอาจากมื้อก่อนเคยซื้อพริกมื้อละสิบบาท อ่าเราหยุดการซื้อแล้วสิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือได้กินของสดสะอาดปลอดภัยสะดวกสบาย บ่ต้องเสียเวลาไปตลาดไปญาดกันซื้อ
ค่ะ
อ่านี่คือจุดเริ่มต้นเพราะฉะนั้น บ่มีเงินนะครับ มันเฮ็ดได้ตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยก็เฮ็ดได้
ค่ะ
หลักร้อยก็ซื้อได้บักหลายต้นหนึ่งบาดนี้ซื้อบักพริกต้นหนึ่งบักหุ่งต้นหนึ่งบักเขือเทศต้นหนึ่งแม่นบ่ล่ะอ่ากะเพราจั่งซี้นี่ก็ลดไปได้หลายอย่างแล้วเดะถ้ามีเงินหลักพันบัดนี้แฮ่งมีหลายขึ้นมาบัดนี้แฮ่งสามารถเฮ็ดได้หลากหลายนะครับ หรือว่าถ้าจะอยากเลี้ยงปลาก็ขุดเป็นคลองแนวนี้ก็ได้ แต่ว่าบ่จำเป็นต้องกว้างต้องใหญ่ส่ำนี้ก็ได้ เอาส่ำแรงเรามีนะครับ ขอแค่เริ่มแค่นั้นล่ะ สิ่งที่ยากที่สุดคือการเริ่มต้น แล้วก็การตัดสินใจนะครับ ถ้าเราตัดสินใจเราเริ่มต้นแล้วปึ๊บ มันก็สิพัฒนาไปเลยเราเห็นเออบักพริกเรางามเว้ย เกิดความดีใจเกิดเป็นกำลังใจ เอออยากปลูกนั่นปลูกนี่เพิ่มเราก็สิพัฒนาไปเลย ปลูกไปปลูกมาเห็นบ่นี่เต็มแล้วหกไร่
ค่ะ
ครับเราก็ค่อยค่อยเฮ็ดเดะเราบ่ได้เฮ็ดเทื่อเดียว
ค่ะ
เฮ็ดมาสามสี่ปีเราทยอยเฮ็ดเพราะว่ามันชัดเจนคือว่าเราได้อยู่ได้กิน อ่าอย่าฟ้าวไปคิดว่าโอ๊ยปลูกแล้วข้อยสิไปขายไสนั่นโน่นนี่อย่าไปคิด ถ้าคิดหลายมันสิบ่ได้เฮ็ด คิดน้อยน้อยครับ คิดน้อยน้อยแล้วก็ลงมือทำหลายหลาย
ค่ะ
ถ้าคิดหลายหลายนี่มันสิบ่ได้เฮ็ดมัวแต่